สวัสดีครับผม มาเด้อครับผม กินตำป่าครับวันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยครับ มาคักมาแน่แต่ตำป่าครับ เฮ็ดเองเด้อครับผม ใส่หัวหอยนาพร้อมครับ ใส่หัวหอยนาครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ มันจึงแซ่บ เต็มถาดเลยครับ ตำป่าแซ่บๆ กับจั่งซี้ก็แซ่บครับ ครับ ใส่หัวหอย หัวใหญ่ๆ ครับ ตำเองครับ ใส่มะกอกนะ ใส่หัวหอยนาบัดนี้ โอ้ย สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องเลย แซ่บหลาย ผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็แวะมาเด้อครับ เอาหัวปลีก็แซ่บ ส้มผักเสี้ยน มา มา
โอ้ แต่แซ่บแท้
อ่ะ
กินนำแน่ นั่งหั่นละ สวัสดีจ้า มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ
ช่องช่างนูญเจริญกลอน
แซ่บคักจ้า
ตำป่า
บางหันไปรับโทรศัพท์บอกเขามาจะค้ำเนี่ย หนึ่งไป
หนึ่งแล้ว
เขาจะเก็บทองสนุกว่า
ขนมเส้นอยู่ข้างล่างเต็มเลย แซ่บๆ ครับ มักอันใดก็เฮ็ดกินครับ พ่อแม่พี่น้องเฮา
ส้มผักเสี้ยน
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
อื้อหือ
นี่แต่เนี่ยแซ่บ
ให้เขากล้องน้ำได้เห็นดากระได
อืม
คุณละจ้าผัก
ปลูกเอง ไปเก็บมาแต่อ่าง อืม พ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดบ่ทันกินมาเด้อครับผม มากินนำกัน ครับ เด้อแน่แซ่บๆ กินสองเท่า ลูก กับหวาน บ่แม่นบ่นั่นดอกลูกบ่ค่อยกินนำ
เอาถ้วยนั้นดู จำมือกันอยู่
แซ่บหลาย ส้มผักเสี้ยน อุ้ย คักคนส้มผักเสี้ยนส้มตำหัวหอยหน้าใส่กัน โอ้ยสวรรค์ละล่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่มือแหละ
ปีใหม่เฮา ออกไปให้ไปหน้ากินแบบนี้แซ่บครับ
อืม ส้มผักเสี้ยนกระแซ่บแซ่บ
ฝากกันเด้อครับทำเบิ่งแล้วก็จะขำโฆษณาได้ครับผม เป็นกำไรให้โอ้เป็นอัน
กำลังใจ
แรงใจกำลังใจให้ทางช่องผู้เฮ็ดให้เบิ่งครับ ตดหลายๆจัดโคตรหยาบเบี้ยว อันนี้ก็ช่องแม่อ้วนพากินเราก็มานั่งกินนำกันนี่ละ ช่องเราก็สมชื่ออยู่ดอกเนาะ
แม่อ้วนพากิน พากินข้าวกินน้ำนะจ้ากินตำบักหุ่งตำมะละกอเขาเหรอ
เมื่อใดมันแซ่บก็กินไปตัว ยากอยู่
อือหือ แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย กินน้ำกันเด้อฮะพูดอะไร
กินลงไปครับแนวเด็ดมันแซ่บ คนเฮา
เอาผักมาให้เนี่ย มันอยู่บ่ถึงขอโทษเด้อจ้า มันอยู่ผักบ่ถึง
ครับส่วนผักเสียบ กิน กับส้มตำกับหัวหอยหน้าครับ
แซ่บคักจ้า
นี่แหละมันแซ่บจริงครับ แล้วเบิกขึ้นยาก เนี่ยเลยที่ว่าแซ่บเนี่ยเลยที่ว่าถือปากกินมันลงไปครับ แซ่บหลงกับมีเหียมีแห้งเฮ็ดการเฮ็ดงานเท่านั้นล่ะคนเฮา แซ่บคักแซ่บเนี่ย
กุละจากหัวหอย หัวหอยยังไง
ลาบขนมเส้นครับ
แซ่บบ่
ว่า กินบ่แซ่บไปกินให้แดงนะ เนาะ ผู้ใด กินบ่แซ่บผู้ใดเขาสิมากินนั่งกินอยู่โดนปานนี้แซ่บแล้วเนาะ FC ท่านใด อยากเฮ็ดก็เอาไปลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ ตำปลา เด้อหมอหอยใส่ตัวขนมเส้น ประกอบ น้ำเอเต้บัดนี้ครับโอ้ย ครับ กินบ่แซ่บเฮ็ดหยังนะ ใช่ว่าพวก มึงเฮียหน้าผากเลย
แอบเทิงกินเทิงไห้ คนละจ้าหัวหอย
ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อครับผมให้เบิ่งคลิปผมสองคน สองเฒ่า กินข้าวให้เบิ่งครับ ก็สิเฮ็ดเรื่อยๆครับ มีโอกาสก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
ผัก
ของเรากับช่องแม่อ้วนพากินครับใน ช่องนี่แหละครับใน YouTube นะครับ ฝากเลยเด้อครับผมเข้าไปเบิ่งได้ครับ
เอาว่าเหมือนกิน
เบิ่งแตะหุ่นเล่าด้วย ครับ สมซื่ออยู่ดอกช่อง
เนาะ
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ